เราออกตอนนี้ไม่ได้
โอเคครับ
ออกตอนนี้โดนด่าแน่นอน
แป๊บนึงตอนนี้ Twitch offline อยู่นะครับ เดี๋ยวผมรอให้ Twitch มาก่อน มาแล้วไลฟ์แล้วครับ เดี๋ยวผมขอดูหน้าจอก่อน ยังแต่งจอไม่เสร็จครับ เดี๋ยวดูก่อนว่ากระตุกหรือเปล่านะครับ เพราะอันนี้เป็นระดับ เอช ดี เลยนะครับ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี เลยดูเชียว ก็การไลฟ์ครั้งนี้คงอาจจะเป็น ครั้งที่เช้าที่สุดแล้วล่ะ นะครับ ไม่บอก ไม่บอกส่งไม่บอกเสริมนะครับเล่นเลย นี่ครับ ภาพสวยขึ้นนะครับ รู้สึก มาเลยลุยกันเลยครับ มี backup นะครับนี่ผมย้อนหลังให้ แต่ดีปะล่ะ เออ ได้ดูย้อนหลังกันด้วย ผมจะได้ไม่ต้องนั่งเสียเวลาถ่าย พี บี นะครับ เซิร์ฟสิบเอ็ดนะครับ ใครมีไม่เล่นก็ไม่เป็นไรครับ ผมเล่น วันนี้ผมเล่นคนเดียวก็ได้มาเช็คชื่อได้หน้ากากนะครับ อีกวันหนึ่งก็ได้หน้ากากแล้ว
หน้ากากไอ้ฟุตบอลน่ะนะ
ใช่
ไม่รู้ดีเปล่าไม่เคยใช้
Crackdown ครับ มันเป็นหน้ากาก เออ ไม่รู้อ่ะ มันหายากเหมือนกัน ไม่ค่อยมีคนจะมี วางบอมเหมือนกัน มาวางบอม มาวางบอมกันหน่อยมา หาด่านวางบอมกัน ไม่เอา เล่น burn กันครับ มาปุ๊บต้องเปิด ต้องเปิดตัวด้วย Burning Hall ครับ ถ้าผมหลุดนี่ก็อย่าสงสัยนะครับ บาเลติกยังอยู่นะครับ เฮ้ยเฮ้ยไม่เมาส์มันช้าๆวะ เพื่อนผมมาเล่นแน่เลย เมาส์โคตรช้าเลยนั่นไง เฮ้ยอย่าพึ่งดิครับใจเย็น
เออตัวไปเล่นเมื่อวาน
ตอนกี่โมงอ่ะ
เมื่อคืนนู่น
โอเคละ ผมขอปรับแป๊บนึงนะ รู้สึกมันเร็วเฮียนะครับ โอ้ย ให้โอกาสผมหน่อยสิ รับเสียงปรับนี้ ไม่มีครับ ฝั่งนี้ไม่มีครับ โอเคดับ อือหือ อือหือ ซอง ซอง ตัวฆ่าตัวเต็งอย่างนี้ตัวเต็ง อุ้ย ระเบิดครับ อันนี้ผมใช้ปืนพกโค้ดไบตอนนะครับ แต่ผมก็ ไม่ใช้ละ โอเค เสียงเกมดังไปมาก เสียงเกม เสียงเกม อุ้ย เชแท็ก เอ็ม สองร้อย มาจากไหน เดี๋ยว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 คนดูไม่ทั่วถึงครับ อ่านห้องแชทกันด้วยนะครับ แล้วให้ดอกไม้กันด้วยก็ดีครับอืม อืมตัวนี้อยู่มันตั้งนานเฮ้ย triple kill ครับ เฮ้ยแม่งตุยอ่ะ โดนตุยครับ อืมคิดจะโดอักไอ้สามทองเหรอ โอ้เอื้อ ไอ้เหี้ย เอ็ม พี ห้า อยู่ข้างล่างครับ มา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 เลยมา อันนี้ไม่มีปืนแล้วเนาะ เฮ้ยคิสอือโดน เอื้อ ตายแล้ว มันแคบ มันใช้เป้าอย่างมันอ้อใช้เป้านี้ดีแล้วผมชอบเป้านี้มาก โอ้ยอือยิงไม่ทันครับโอ้ยยิงไม่ทันยิงไม่ทัน ไม่มี Cast เลยแล้วตอนนี้ แต่ว่าผม stream นี่ผมกระตุกไหมไม่ ป๊อตว่าไม่กล้าออกเฮ้ย ขอแป๊บนึงดิเฮ้ย รีบจังเลย เอ้ยอู้หูมาล่างมาบนอีกแล้ว ทำไมมันไม่มาเกิดเป็นแบบมาหนึ่งสองสามคนไม่ไม่ไม่มาหนึ่งคนมา มากันทีมาเป็นสี่ห้าคน เออ รู้ว่าอักดีดก็ยังจะ เอเฮียเอเจี เออมันอยากเจอปะทะปืนตระกูลเดียวที่ผมชอบมากเอจี เป็นปืนโอเคอะแรงดีดโอเคอะ ดี เอ็ม โฟร์ อะง่ายๆ เอจี ดี เอ็ม โฟร์ ครับ เป็นปืนทางเลือกนะครับ อ๋อฮะไม่ต้องทางเลือกแล้วกูตายแล้ว ไปลุยลุยข้างล่างก่อน ข้างล่างน่าติดสัมผัสมาก เฮ้ยไอ้ดักหลังดิเฮ้ย มึงคิดว่า โอ้โห ขอเลยเถอะขอเลยเถอะ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอือหือ แป๊บนึงครับเมาส์มันช้าไปเนาะรู้สึก ไอ้เหี้ยนี่ก็ พูดคำหยาบเล็กน้อยนะครับ ก็อย่าทำเป็นคนโลกสวยมากเกินไปนะครับ นั่นไงตายเลย ไอ้เหี้ยเชียร์แท็กอีกแล้ว ผมไม่มีโค้ชเชียร์แท็กนะไอ้กากตอนนี้กากมากครับ อักเอสามทองก็ไม่ได้ช่วยดูมันเล่นดิเฮ้ย อยากรู้เปล่าว่าทำไมผมกาก ทีมไม่ดีนั่น เห็นไหมทีมไม่ดีครับ เนี่ยจะแพ้แล้วดูดูยศกะโหลกดิ ยศกะโหลกแม่งถ่วงครับดูถ่วงน้ำหนักมากครับ มาอีกสองตาเฮ้ยวันนี้ได้อะไรมีของแจกด้วย เออเดี๋ยวดูของมันวันนี้ หน้ากากผมเหลือสิบวันนะอันนี้อันนี้ผมได้มาจากไหน ได้มาจากตอนนั้นไปเล่นกิจกรรมมาครับได้มาสิบวันเลย คือฉายาเอ้ยผมลืมฉายาเลยอะ ใส่ฉายานั่นไง ฉายามีดวิ่งเร็วนะปืนมันเลยดีดๆนะครับใช้ฉายาของปืนดีกว่า มาครับหาด่าน เรือบรรทุกอะไรกันมา เรือบรรทุกบรรเทาครับ cargo ship นะครับ ship แล้วไงทีนี้ อ่ะ runtime error ครับ เกิดอาการครับไม่ต้องคิดมากครับ runtime error แป๊บเดียว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมไม่มีเพลงให้ฟังอ่ะขอโทษด้วยนะ เดี๋ยวผมรอพีมาก่อนนะ พีบีมาแล้วครับเดี๋ยวผมตัดจอก่อน ชึบชึบ โอเคตัดจอเรียบร้อยครับ ก็จะได้ดูในขนาด หนึ่งพัน หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ พี เลยทีเดียวเชียวนะครับชัดเยี่ย นะครับ มา อือหือ โอเคครับ ตอนนี้ภายในห้องแชทก็มีคนน้อยอยู่นะครับก็เข้ามาเล่นกันได้นะครับ อีกสองตามาอีกสองตา เดี๋ยวผมลงไปกินข้าวก็มาไลฟ์ต่อนะครับไลฟ์ต่อ แป๊บเดียวครับเพราะว่าการลง YouTube นี่ก็นานกัน อืมด่านเลยดีเปิดนิ้งหอแมวแล้วลักวิวครับลักวิว เล่นเข้ามาปุ๊บเล่นปั๊บเลยครับอืมเป็นไงคนคนดีครับมีศีลธรรม นะครับอย่าลืมกดติดตามดีเจด้วยนะครับ เล่นกันไปหน่อยละ อยากเล่นวางบอมไงเดี๋ยวต้องไปเล่นดิทอยเยอร์เล่นอะไรเดี๋ยว โอเคครับใครชอบ พี บี นะครับใครชอบ อยากอยากลองนะครับก็มาเล่นกับผมได้นะครับฝีมือกากใช้ได้นะครับ แค่เดินไปหาผมก็ตายแล้ว ไม่ถึงเสี้ยววิ ปาระเบิดไปก่อนครับ อืมอืมอืม น่าไง โอ้เอียงตัวโอ้ยบาเลตโอ้โหดูครับ บาเลตบ้านพี่ โคตรอนาถเลย เฮ้ยดูครับอักเอสามครับ ทำไมไม่มีคนใช้อักเอสามแบบถาวรหรือว่าไม่ได้แบบเดย์เออ โอ้ยดีนี่มันไม่มายาวนะ แต่นี้มีสูตรเล่นนะครับแต่ว่าผมไม่รู้เหมือนกัน ให้โปรมองเนี่ยเอาแล้วครับโปรมองมาอีกแล้วครับ ไอโปรไอโปรมอง ยิงมันยิงมันเอาไม่ตายครับมันตายแล้วด้วยซ้ำ โอ้ยตาย ตายราบคาบเลยครับ เดี๋ยวตั้งชื่อช่วง พี บี เอา พี บี อะไรวะ ผมอ่ะผมมีเรื่องจะเล่าเยอะแยะเลยมาเดี๋ยววันนี้ผมจะเล่าหน่อย เมื่อวานครับโรงเรียนผมเปิด เพิ่งเปิดนะครับ ไม่กล่าวชื่อโรงเรียนไม่กล่าว นะครับ ซึ่งเมื่อวานเนี่ยมันมีเหตุการณ์อย่างหนึ่งครับที่ไม่คาดคิดนะครับมันเกิดขึ้นครับ ก็คือ
อะไรอ่ะ
ตังที่นักเรียนนะครับจ่ายไปเพื่อโรงเรียนนะครับมันเสือกเอาไปทำเป็นโต๊ะกินข้าวครับ อืมเป็นผมนี่โอ้โหเฮียพลาดเงินเก่งจังเลย เดี๋ยวอยากจะรู้ว่าเอาไปทำมะ มะเขืออะไรนะครับ ไม่ได้มีประโยชน์เลยครับ ครูก็ไม่ใช้ครับนักเรียนก็ไม่ใช้ครับ ใช้มีมีแต่นักเรียนไม่มือไม่ค่อยดีเนี่ยครับมือขาดขาดเนี่ยครับถุย
มือบอล
เฮ้ย แม่งเอาอีกแล้ววางระเบิดเนี่ย นะครับ ซึ่งใครที่เป็นแฟนคลับผมนะก็มาติดตามในห้องการเล่นTalkTalkกันได้นะครับ ผมแจ้งเตือนตอนไหนก็แล้วแต่คุณนะจะมาไม่มา มันอยู่ล่างบนปะ ไอ้เหี้ย มึงรีบพากูขึ้นไปเลยนะ อยู่บนกันนั่นน่ะ โหยระเบิดนี่นี่ว่ะระเบิดพิษ แล้วมันจะกู้ยังไงแม่งระเบิดพิษ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเหี้ยนั่นไง ดูมันดักครับ สมบูรณ์แบบมาก มาเดี๋ยวผมไปดักบ้างดีกว่า ในเมื่อมันดักเราเราดักมันบ้างครับ ซึ่งผมเอาจริงๆผมเล่นทีมตำรวจกากมาก เล่นทีมโจรอะ เล่นทีมโจรมันดีกว่า ดูตัวละครแล้วก็อืม เอาละตอนนี้คนก็เริ่มรู้ที่รู้ทางแล้วครับ เท่าที่ดูนะครับมันจะไปฝั่งนู้นกันหมดเลยจะไป A หมดเลยนะรู้สึก B ไม่ค่อยมีอ่ะ B ไม่ค่อยมีคนมาบุก อ๋อแล้วครับคนนี้ครับ อันนี้ผมใส่แค่ฉายาเดียวนะเพราะว่าตอนนี้ผมยังเล่นไม่ค่อยเทพ นะเล่นตั้งนานเพิ่งจะหยดเพชรนะครับ ได้ยินเสียงไหมครับอยู่ข้างล่าง เอ้ยอืมยิงนั่นไงมาดัก นี่ครับคนที่คิดจะมาทำร้ายผมต้องเป็นอย่างนี้ครับซากศพมัน <laughs> ถามว่าทำไมผมไม่ใช้แฟงเบด เออ คุณคิดดูครับเมื่อวานครับ บาเลติกชนะแฟงเบดครับ นี่คือเหตุผลง่ายๆครับที่ผมไม่ยอมใช้แฟงเบดนะครับ แฟงเบดเนี่ยมันจะโจมตีระยะไกลไม่ค่อยดีแต่บาเลติกนี่ปาไปพึ่งเอื้อตาย คิดดูครับอันนี้ไม่ต้องอันนี้ไม่ต้องไปประชิดมากครับอยู่ใกล้ๆก็ปืบเอื้อตาย ถามผู้ ถามผู้ที่เคยเอ้ยเหี้ย โมตมน นานเงี้ยได้หนึ่งตัวเอง เฮ้ยมันมาบีนะเอียบี
Bomb has been planted.
บอกเดี๋ยวผมบอกคนในแคลเดี๋ยวผมบอกคนในทีมกันบี เฮ้ยพวกนายบี เอ๊ะ ก็บอกไปแล้วว่าบีแม่งก็มาเอกครับหน้าหน้าที่จริงไง เออคิวได้จริงๆ เตือนไปแล้วครับ โอ้เฮีย โอ้ยคนนี้มัน นูบจริงๆนูบนูบ เฮ้ยไม่นูบแล้ว ไม่ต้องครับแพ้แน่นอน สู้ได้สู้ไม่ได้แพ้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ มาดูทีมเราครับ ยศสูงก็จริงครับ ดีแต่ยศครับ ดีแต่ยศประสบการณ์ไม่ไม่ดีเลยครับน่าทีมจริง ผมก็มัวแต่นั่งบ่นเนี่ยเนาะประสบการณ์ด่านนี้ผมไม่ค่อยมีอ่ะ อืมแล้วก็มีอย่างหนึ่งครับ เมื่อตอนเด็กอ่ะผมคิดนะครับอยากเป็นอะไรวะ อยากเป็นนักดับเพลิงครับ ไอ้เหี้ย ผมไม่รู้สมัยนั้นผมใช้อะไรคิดเนี่ยเนื่องจากเมื่อก่อนเนี่ยผมเป็นพวกตามกระแสไง ดูขบวนการแล้วอยากทำตามอาชีพของขบวนการมากครับขบวนการมาไรเดอร์แล้วเห็นแล้วเท่ครับ ก็พูดไปงั้นนะครับก็ไม่ได้เป็นจริงๆหรอก ถ้าเป็นจริงๆนี่ก็เหี้ยนะครับ อ๋อหน่อยหน่อย ผมอาจจะเล่น พี บี ไม่ทั้งวันนะสำหรับคนที่เล่นทั้งวันก็ อาจจะอาจจะเจอผมนะ ผมอาจจะวนเวียนในเซิร์ฟสองไปเรื่อยๆนะครับหรือเปล่าวะ เดินมาดิเดินมาดิเดินขนมมา มันเดินมาแค่วีเดียวแล้วค่ะ อือหืออย่า ต้องมีอีกตัวนั่นไงต้องมีตัว headshot ด้วย อันนี้ไม่ได้เก่งนะครับฟลุกอันนี้ไม่ได้เก่งนะครับอันนี้ฟลุกชัดๆนะครับดูก็รู้ อืมอย่าหวัง ชนะครับอู้ นึกว่าจะแพ้ครับอ่าดูนี่ก่อน โอ้ยไม่ภาพมันแตกๆจังวะ พี่ผมไม่ได้ปรับเป็นพันผมไม่ได้ปรับเป็น เอช ดี อ่ะ เดี๋ยวผมไปดูไฟล์ต้นฉบับก็ได้ว่ามันชัดหรือเปล่าเนี่ยถ้าไฟล์ต้นฉบับไม่ชัดก็ ก็อาจจะเอาลง YouTube แบบ ลับๆล่อๆก็หลุดอีกแล้วนะครับแม่งเล่นตาหนึ่งหลุดครั้งหนึ่งนะครับ ไม่เคยจะให้กูเล่นได้ยาวๆเลยครับพีบี รู้สึกเสียใจมากนะครับเสียใจเสียใจใจมาก ให้ดอกไม้ตัวเอง <laughs> ถุย ให้ทำไมคนก็ให้กันเยอะแยะ มาเอาใหม่ใหม่อีกรอบหนึ่งครับ อีกตาหนึ่งมา ชึบ จัดจออีกครับผมต้องมานั่งจัดจอใหม่ตลอดเลย จบตาหนึ่งจัดจอใหม่ครั้งหนึ่งครับอืมเหี้ยมาก ปกติผมจะจัดจออย่างเงี้ยครับให้มีช่องห้องแชทดูแล้วก็ได้ดูเกมไปด้วย นะครับจะได้สนุกสนุกสนานสนานกัน มาครับ โอ้ยเพิ่งแปดสิบเองเงินผมว่ามันผมมีเยอะ คุณดูของผมดิ เนี่ยคุณดูคุณดู ดูแม่งดิครับ <laughs> สามชิ้นนะครับ มันจะไม่เยอะได้ไงครับ สามชิ้นสามวันนี้ผมเหลืออีกสองวันละ อี เอ็กซ์ พี นะครับ อีกเก้าชั่วโมง เงินนี้ไม่ต้องกลัวครับโหสบายแน่นอน โอ้ไม่ขายครับตัวนี้ ใครใครคิดจะซื้อเนี่ยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรียก จี เอ็ม แม่งเลย <laughs> เถื่อนเกินครับ ซ่อมเลยดีวะ ซองควงวะ วิงเชสก็ด้วย วิงเชสก็ซองควงแม่งก็จะพังละ เออ ซ่อมเอเดตีด้วย เอ็ม พี เจ็ด ผมไม่ค่อยใช้มันก็จะไม่ซ่อมนะ ครับเอาก็จะหายไปอย่างรวดเร็ว อยากเล่นด่าเนี่ย เอ้ยไดโนเสาร์มาไดโนเสาร์หน่อย ไดโนเสาร์อยู่ทีมฟ้านี่ดีนะได้เล่นได้เล่นได้เล่นสองได้เล่นหลังนะไดโนเสาร์ ก็ได้เปรียบเป็นอย่างดีเลย นะครับ เมื่อวานผมไม่ได้ backup ไว้นะ ผมจะ backup เฉพาะวันนี้ อันนี้ตอนเช้านะครับ จะถามว่าทำไมผมชอบเล่น พี บี ไม่รู้ดิ ไอ้เหี้ยมึงเล่นอย่างนี้เลยเหรอ คิดถึงจิตใจของลูกหลานบ้าง นี่ก็ เอ เค ครับ เดี๋ยวดูนะครับ <laughs> เดี๋ยวเล่นอะไรมันๆให้ดู ซื้อบาลาติกมาครับ อยากรู้ไหมครับว่ามันบาลาดมันลาดมากครับ เดี๋ยวดู ไม่โดนเลยเฮ้ย เสียงสะท้อนอ่ะ อือหือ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  ระเบิดบานเลย โอ้โห อยากรู้ไหมผมเล่นไดโนเสาร์อะไร มีคนหลายคนครับ อยากรู้ว่าไดโนเสาร์ elite คืออะไร ไดโนเสาร์ elite เพื่อนผมบอกมานะ เมื่อกดคลิกขวาครับ มันจะเป็นการปล่อยคลื่นสักอย่างอะ แล้วมันทำให้มันมันจะทำให้มันอะวิ่งเร็วขึ้น ตบครั้งเดียวก็ น่าสะบัดนะครับ หายไปเลยอะ อยากได้เหมือนกันไดโนเสาร์ elite นะครับ หายาก หาซื้อได้ตามงานนะครับ หรือหรือเปล่า อาจจะแบนไปแล้วนะครับ มันเหมือนที่มันเหมือนแรปเตอร์แหละ แต่ว่ามันเก่งกว่าแรปเตอร์ ฆ่าตัวตายหาพระแสง ได้ไงตายเลยครับ ไม่ผิดพลาดทางเทคนิคครับ ไม่ได้ตายจริงๆ มาเล่นระเบิดบ้างครับ ผมเนี่ยเจ้าแห่งระเบิดไดโนเสาร์เลย คือเดินหากาแฟ แค่เดินไปหา เออ ใครเดินมาใกล้ผมก็ตายครับ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวดิ มาดิ อืมแมสคิว เก็บสองครับ อือ เห็นคนหนึ่งครับหน้าแดกแล้วนะครับ แอด ยังไม่ได้เลยอะ assist อะ อืมมึงก็ อันนี้โกงครับตัวนี้โกงมากครับแต่ว่ามันจะไม่โกงเฉพาะตอนที่คนมาเยอะๆมาตะลุมบอลเราครับ Hold the line นะครับ Hold the line ก็คือหลบหนีซะ เฮ้ยแป๊บนึง พลังงานหมด มาผมไม่โกงแล้วอันนี้มันโกงไหมครับ ซึ่งเมื่อก่อนไดโนเสาร์ไม่มันไม่แจกนะครับ มันเพิ่งมาแจกไม่รู้เป็นอะไรกันนะครับไดโนเสาร์ รู้สึกดีมากพอค่ายการีน่ามาเนี่ยครับไดโนเสาร์ฟรี อ่าได้ได้โอ้โหได้เฉยเลย นั่น <laughs> บอกจะปาใส่คนอื่นเขามาโดนเองเลย ได้ภารกิจแล้วครับรู้สึกภารกิจของไดโนเสาร์ผมยังไม่ทำไม่เสร็จเลย กากครับ เดี๋ยวคราวหน้า
Jame Jame James
ฮะ
ตั้งแต่เปิดวันแรกเกมมีกันบ้านหรอ
ไม่มี อย่าได้ทั้งนี้
ก็เกือบมีอะเกือบเกือบมี แต่ไม่มี
อืมแมสคิวครับได้มาได้เก็บเก็บมาสามตัวครับอืมเจ๋งจังจริง เดี๋ยวเกมหน้าจะถ่ายเป็นเกม horror นะครับ อยากถ่ายเนี่ยอะไรวะเอา เอาเดทเอาอ่ะเออ แม่งน่ากลัวเลยครับ <coughs> ยังไม่ค่อยมีคน request มาว่าให้ผมถ่ายนะ ผมก็ยังไม่ถ่าย เพราะยังไม่มีตังค์ซื้อนะครับรู้สึกราคามันก็แพงนะ แพงครับแพง ราคาประมาณสี่ร้อยห้าสิบบาท ซึ่งผมก็ไม่มีตังค์อะไรขนาดนั้นเนี่ยผมก็ซื้อเกมแบบสามร้อยพอ สามร้อยสามร้อยต่ำสุดสามร้อย ต่ำสุดนะครับคือสามร้อยนะครับเพราะเกมสมัยนี้มันแพงอยู่แล้ว เกมเก้าดอลคือเกมแบบไม่เทพแล้วครับมันคือเกมกากๆแล้วเก้าดอลลาร์เนี่ย ถ้าสิบห้าดอลถ้าสิบถ้าสิบสี่จุดเก้าเก้าดอลนี่เริ่มเทพแล้วครับสิบเก้าดอลนี่ก็เทพเลยครับ ถ้าสี่ถ้าสี่จุดเก้าดอลก็โคตรเทพครับ นี่ครับโอ้โหอะไรพวกคุณอะไรวะเนี่ย ที่โอ้โหเล่นไดโนเสาร์ก็ไม่เก่งเล่นสายคนก็ไม่เก่งอะไรวะเนี่ย ใช้ไม่ได้เลยอะ <coughs> ลงมาตาย <laughs> เดินมาตาย ผมรู้สึกมันก็เฮฮาเนี่ยเล่นระเบิดเนี่ยแต่มันก็โกงไปครับ ผมจะสลับกับแรปเตอร์แล้วก็ไอตัวฟ้าไม่เล่นตัวฟ้าให้คนดูเลย เอส คิว คือการคลิกขวาแล้วก็รีบพุ่งไปฟันมันเร็วๆนะครับ โอเคสำหรับคนที่ยังไม่รู้อือหือ ไอตัวนี้ต้องแทงแน่เลยเฮ้ยอยากเล่นนี่มาเล่นตัวฟ้าหน่อย จะถามว่าผม stream วันไหนบ้างก็ stream แล้วแต่ แล้วแต่ถ้าผมว่างจริงผมก็ stream ปกติผมก็ว่างไม่ค่อยไม่ค่อยว่างแล้วเพราะว่าโรงเรียนเปิด เเหลือแปดครับเล่นตัวนี้ต้องอยู่ที่สูงครับมันเหมือน sniper rifle นะครับ ไม่เหมือนเลยด้วยซ้ำ ตายหนึ่งครับก่อนก่อนจะตาย รู้ไหมครับว่าการที่เราเนี่ย มีคิวเยอะๆเนี่ยนะครับเราจะเริ่มปล่อยคิวชาวบ้านเขาบ้างนะครับ โดยการเป็นตัวระเบิดเลยครับเดินไปหาเขาครับ เฮ้ยคุณไม่คิวผมอ่ะคิวผมเลยนั่น <laughs> คิวจริงๆจะด้วย พวกนี้เขาไม่ได้อยู่ในห้องกันนะ TalkTalk นะครับ ก็คงไม่รู้เรื่องอะไรหรอก ถ้าผมไม่ถ่าย พี บี นะผมอาจจะถ่ายไอ้ map คอนคิงคงคิงคิงคอนนะครับ ไม่ก็ถ่ายพิกเซลมอนนะครับแล้วก็ลง YouTube นะผมไม่ถ่ายละขี้เกียจอัพลง YouTube นะครับ นานๆทีนะครับ โอเคครับ สำหรับเช้านี้นะครับเสาร์นี้ที่หมอชิดนะครับ ก็จบเพียงแค่นี้ไปก่อนก็แล้วกันครับเดี๋ยวเอาไว้ต่อกันตอนไหนก็แล้วแต่ที่ผมอยาก stream เนี่ยครับโอเคบ๊ายบาย นะครับ บ๊ายบาย ชึบ